ครับ กลับมาดูตัวอย่างกันนะฮะ ก่อนหน้านี้เราดูแล้วว่า Case Study เอาไปใช้อะไรได้บ้าง เดี๋ยวใน session นี้จะดูว่าตัว อาร์ พี เอ เวลาเราพัฒนา bot อันนี้อาจจะให้ดูว่ามันง่ายแค่ไหนนะฮะ แล้วก็รูปแบบการทำงานเวลา bot มัน run หน้าตามันเป็นยังไงนะครับ ก่อนจะไปดูผมเล่าโจทย์นิดนึงคือ อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งเราสมมุติว่าเรามีแอปพลิเคชัน สอง ตัวเว็บแอปพลิเคชันที่ หนึ่ง เว็บแอปพลิเคชันที่ สอง เราต้องการที่จะไปดึงข้อมูลที่อยู่ในรูปแบบตารางในแอปพลิเคชันที่ หนึ่ง แล้วก็ไปกรอกที่แอปที่ สอง นะครับ ปกติถ้าไม่มี bot คนก็นั่ง Copy Paste แต่สมมุติว่าเราเป็น bot เนี่ย เราจะ build มันลองดูนะครับว่ามันง่ายแค่ไหน อันนี้ตัวอย่างนะฮะ อันนี้เป็นเว็บแอปพลิเคชันที่ หนึ่ง เป็นรูปแบบตารางนะฮะ การทำงานคือเรามา create task เรียกว่า bot task นะฮะ bot ตัวนี้ชื่อว่า hello bot ยกตัวอย่างนะฮะ นี่ก็เริ่ม build ตั้งแต่ต้นเลย มันจะมี flow ตั้งแต่ start end เข้ามา เหมือนเราวาด flow ฮะ step ที่ หนึ่ง เราลาก step ออกมา เป็นเหมือน step ใหญ่ๆนะฮะ step นี้เรากำหนดชื่อมัน สมมุติว่าเป็น step get table ตารางออกมานะครับ แล้วก็คนทำงานต้องทำอะไรครับ เปิดเบราว์เซอร์ bot เหมือนกัน เราบอก bot ว่าเปิดเบราว์เซอร์ด้วย ไอ อี นะครับ แล้วเข้าเว็บไซต์ ยู อาร์ แอล เราใส่ ยู อาร์ แอล เข้าไป step ถัดมา เราแลกเครื่องมือด้านซ้ายจะมี action นะฮะ ซึ่งเครื่องมือพวกนี้เราสามารถที่จะพิมพ์ search เข้าไปได้ก็ได้ อันนี้ action แรกคือ capture เราบอกว่า capture เหมือนเป็น record screen ฮะ เรากด capture record อันนี้คลิกเข้ามาเรามัน detect ตารางนี้เข้ามา เราบอกว่า action คือเราอยากจะอ่านตารางนะครับ พออ่านตารางเสร็จ bot ต้องจำเข้าเหมือนตัวแปรของมันเองก่อน ตัวแปรมันชื่อว่า customer table นะครับ ได้แล้วตอนนี้ bot อ่านตารางจำอยู่ใน memory ของมัน เสร็จถัดมาเราต้องการเอาตารางเนี่ยฮะ write เราเลือก action write to file เพื่อที่จะเอาตารางที่เราจำเนี่ย write ใส่ ซี เอส วี หรืออาจจะเป็น Excel format นะครับ พอได้ ซี เอส วี ไฟล์ทำการปิดหน้าต่างครับ เหมือนคนฮะทำงานเสร็จก็ปิด Excel ทิ้ง ปิด ไอ อี ทิ้ง สามารถดูได้ สอง รูปแบบนะครับ เป็น flow หรือ dual dual คือเห็นทั้ง inline command ครับ step ถัดมาเราลากใส่ตัว inline ก็ได้นะฮะ step ถัดมาคือ step ใหญ่ step ใหญ่เราตั้งมันชื่อมันว่า enter data อันนี้จะเป็นท่อนที่ สอง คือการ input ข้อมูล เราได้ข้อมูลที่อยู่ใน ซี เอส วี เราต้องการเข้าไปเหมือนเดิมฮะ เราต้องการเข้าไปเว็บไซต์ที่ สอง เราเปิด ไอ อี ขึ้นมาใส่ ยู อาร์ แอล เข้าไปครับ เสร็จแล้วก็ start record ครับ ทำคล้ายๆเดิม แต่คราวนี้จะมีเหมือน record screen ซับซ้อนขึ้นนิดนึง คือเราก็คลิกเข้าไปนะฮะ อันนี้ตอนนี้มัน recording อยู่เห็นมันวิ่งวิ่งนะฮะ เราคลิกเข้าไป field ที่หนึ่งเราลองคีย์เข้าไปนะฮะ ชื่อนามสกุลบริษัทอีเมลเบอร์โทรประเทศนะครับ พอคีย์เข้าไปเสร็จเรา start record bot จะลอก command ออกมาทั้งหมดนะฮะ record ทั้งหก step นะฮะ พอได้เสร็จปุ๊บ ก่อนที่เราจะเอาข้อมูลมาหยอด เราต้องเปิด Excel ถูกไหมฮะ Excel ที่เราปิดไปเมื่อสักครู่ฮะ เราใช้ command open Excel ขึ้นมา เลือกไฟล์ที่เราได้จาก step ท่อนที่หนึ่งนะครับ แล้วก็บอกว่าคอลัมน์แรกไอ้ row แรกคือ header ซะ แต่ว่าใน Excel ตัวนั้นมันมีอยู่ประมาณ ห้าหก บรรทัด เราต้องการ loop อ่านทีละบรรทัดแล้วมาหยอดใช่ไหมฮะ เราใช้ command loop loop โดยวน loop โดยจำนวน row record นะฮะ หมายถึงบรรทัดของที่อยู่ใน Excel เราลาก command record เข้าไป paste มันจะไปอยู่ใน loop แล้ว แปลว่ามันจะวิ่งวน loop ไป key in ที่หน้าเว็บไซต์ที่ สอง ตามจำนวนบรรทัดนะครับ อันนี้เราบอกว่า คราวนี้เรามากำหนดนะฮะว่าจะเอา field ไหนจาก Excel ตัวแรกไปหยอดในฟอร์มตัวที่ สอง ครับ เราก็บอกมันว่าแต่ละ step เนี่ย เราต้องการให้อ่านข้อมูลจากตัว Excel นะฮะ โดยที่หัวคอลัมน์ของมันคือเนี่ยฮะ first name last name เราก็ไปเปลี่ยน field มันทำอย่างนี้ให้ครบทุก field นะครับ เพราะตอนแรกเราเหมือน record แล้ว key dummy เข้าไป ตอนนี้เรามาเปลี่ยนว่าจาก dummy เปลี่ยนเป็น header ใน Excel ครับ แล้วก็ อันนี้เราเลือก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 มาเรื่อยๆนะฮะ เลือกอีเมล step ถัดมาเบอร์โทรนะฮะทำไปใกล้จะเสร็จแล้วครับ ประเทศนะครับ ก็เลือกไป สุดท้ายคือ step สุดท้ายคือคนจะต้องคลิกที่ submit form นะครับ ก็คือ record step สุดท้ายคือตัวปุ่ม ปุ่มคือ register นะครับ ซึ่งอันนี้เสร็จหมดแล้วกรอกข้อมูลแล้วก็วน loop ไป แต่ว่าการวน loop เนี่ยเราอ่านบรรทัดที่ หนึ่ง การที่เราจะวน loop แสดงว่าจะเราจะต้องสั่งให้มันขยับมาบรรทัดต่อไป เราใช้ command เนี่ยฮะใน Excel ในตัว เอ เอ เนี่ยมันมี command ที่จะเล่นกับตัว Excel ได้นะ อันนี้เรา go to Excel บรรทัดนั้น แล้วก็บอกว่าให้อันนี้เป็นการ stamp status นะฮะ โทษที อันนี้ set set value เข้าไปที่ status ว่าทำงานเสร็จแล้วบรรทัดที่ หนึ่ง step ถัดมาพอ stamp เสร็จให้มันขยับ one cell below ก็คือขยับไปบรรทัดถัดไปเพื่อทำงานนะครับ เสร็จแล้วตอนสุดท้ายเหมือนคนฮะก็ปิด Excel แล้วก็ปิด ไอ อี เราเปิดแล้วเราก็ต้องปิดให้เรียบร้อยนะฮะ เสร็จเรียบร้อยได้ flow หนึ่งอันแล้วนะฮะ ตอนนี้ complete แล้วเราลองมาสั่ง test run กัน กด run status ข้างล่างคือ run อยู่นะฮะ bot ไปเปิดเว็บไซต์หน้าแรก ตอนนี้มันเอาใส่ Excel เรียบร้อยแล้วเร็วมากเลย แล้วมันก็เอาข้อมูลจาก Excel เนี่ยมาหยอดในเว็บที่สองนะครับวนไปเรื่อยๆ แล้วกด register ไปเรื่อยๆ ครับ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะเห็นว่ามันใช้เวลาทั้งหมด เจ็ด นาที ช่วงที่เรา build bot เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ ห้า นาทีกว่าๆเอง แสดงว่าเราสามารถทำโปรไฟล์แบบนี้ภายใน ห้า นาทีกว่าๆเอง ที่เหลือคือ test run ต่างๆ เสร็จเรียบร้อยครับ